เบิ่งลิงเบิ่งลิงกำลังกินมะกล้วย ส้มหมูลิงส้มหมูลิงก่อนเด้อเนี่ยเด้อ โอ้โหโอ้ เบิ่งลิงเบิ่งลิงกำลังกินมะกล้วย เขาขึ้นรถเลย เขาขึ้นรถเลย กำลังยายอาหารให้ลิง
ถ่ายเอาเนี่ยปอดลิงนี่
อ่า
เอ๊
เอา
แพง
อย่าพาไปพาเอาเอา
แก้ให้เองไม่ต้องแก้ให้ก็ได้นะเพื่อน
อ่าโธ่มันนี่กินเต็มอยู่นะมันนี่เนาะ
เอาในลิงใหญ่ใหญ่แห้งนี่นี่
อ่าโธ่ เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ ฮะ โอ้ถามว่าแกว่งหัวอีกเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่ เอาเอา เอาบ่ เอา เออเออมันหายได้หายได้ หายได้ตัวนั้นได้ บ่ต้องหายบ่ต้องหายหาย มันหายบ่ต้องหายมัน อืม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  อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน เออมันสิหาย ตัวนี้มีลูกน้อยเออลูกน้อยบ่นี่บ่ กินแซ่บบ่นี่กินแซ่บบ่ ฮะ โอ้ ส้มหมูลิงส้มหมูลิงก่อนเด้อเนี่ยเด้อ โอ้โหโอ้โห เด้อ ส้มหมูลิงหมูคางก่อนเด้อ อ้าวนี่สิผ้าส้มนี่แม่นเบิดนี่มีแต่ลิงกับลิงอยู่นำมันนี่ โอ้ โหแม่นเบิดนี่
ยืนตักเลย
นี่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 เอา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 
ใช่นะหมอน้อยๆมันบ่ยานนะหมอน้อยๆคือหมอใหญ่นะ
โอ้ยมันน้อยมันบ่ยากได้ นี่ เอาให้พวกน้อยนี่แหละเออ
อ่า
นี่นี่นี่
ใหญ่แล้วตอนนั้นย่าใหญ่
อ้าวอันนี้ก็อยากคือกันนะพญาศิลาจะเบิ่งลูกพญาศิลา
โอ้กินเบิดแล้วแบะกินคือกันแหละเนาะ เอาเอาเอา เอาเอาเบิดแล้วเบิดแล้ว
เอาละแม่
อิ่มแหละ
บ่แม่นว่ากล้วยบ่สุกบ่
เอาละ กว่าบ่สู้เห็นบ่บ่พอใจแกงหิวเลยเติน
เออกล้วยบ่สุก
ขนมอันนั้นบ่ได้เพื่อขนมอมมาน่ะเพิ่นมากแห้งแล้วขนมอมน่ะ
เออ
เออเขาก็ลืมซะ
ขนมฮ้อนบ่
เออขนมฮ้อน ได้กันแล่นแกกินแล้ว
พอใจซื้อหาพันหกพันเด้อ
กินน้ำบ่เนี่ย
นั่นวันนั้นเด้วันนั้นนะ
โอ้อันนี้ก็ดี
คือว่านนี่
แบ่ก็แบ่ปลา
ลืมว่าไม่พูดต่างข่าวในเมืองอยู่ในเมืองมันสิถือกว่าเนาะ อยู่ในเมืองเครือสิบพันเนาะ
สิบแปด
มาเลยเด้อมาเลยเด้อ มาเลยเด้ออ่ะ เอานี่ไงตัวนี้
หลายเลย
นี่ไง
โอ้ตัวนี้ลิงใหญ่ตัวนี้ขึ้นไม้น้ำเขาบ่ได้ก็ยังอยากกินโอ้ย นั่นนั่นก็เป็นเนี่ยบ่ ห่าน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  เออ เนี่ยตัวอุ้มลูกมาเนี่ย โอ้
เอ้ยอย่า
โอ้ โอ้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  โอ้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  ว่าเขามวนบ่เนี่ยป้าโถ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  โอ้โห
จะแพงหน่อย
โอ้ โอ้เอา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  เอาเอาเอา เอาอยู่นี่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  ระวังเด้อเพิ่นหายได้ บ่แม่นเพิ่นบ่หายเด้อ นั่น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  ย่านหมาบ่
ลิงลิงก็ยังย่านหมาอยู่เนาะ
เออ
เฮ็ดหยังน่ะกินนมบ่น่ะ
โอ้ส่องทางได้เพิ่นก็ดี ค่อยทาง โอ้ เมื่อนำเพิ่นอยากให้เด้อนี่ โอ้พากันนั่งอยู่นี่เพิ่นลูกก็นอนอยู่โอ้ส่องหาเลย ส่องทาง
อ้าปากกว้างๆอยู่
เออ
เป็นตาสร้างแฮงอีหลี
แนมทาง